GunFly Channel
เฮ้ย พระเอกโรแมนติก นี่ นายน่ะ เอาแต่เตะบอลทั้งวัน หัดเรียนรู้อะไรพวกนี้จากซีรีส์บ้างสิ
อลอนโซ่หล่อมากเลย
หล่อกว่าผมหรือเปล่า
แต่นายไม่มีเครานะ
มีคราวแล้วไงเล่า ก็เก็บไว้ให้คุณดูไง
<laughs>
<laughs> เฮ้ย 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 เข้าแล้ว
อะไรอะล้ำหน้าเหรอ
อ้า วน่าเสียดายอ่ะ
อีกหนึ่งลูก
เมสซี่ สุดยอด <laughs>
น้อย หลับอยู่ก็ยังขำได้นะ ตั้งแต่ฉันกลับมา หมอนี่ก็เอาแต่ทำหน้าบึ้งตลอด นี่แน่หมันไส้
เออ
หัวเราะได้น่าขยะแขยงมาก
นี่ถาวจื้ออยู่ คุณนะเลิกกับผมเถอะนะ
ฮะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้
สนุกงั้นเหรอ ฮะ
ฉันบอกว่าฉันรอให้นายโทรมาหาฉันก่อนตลอด ฉันคอยดูนายอยู่ตลอดอีจูโน่นั่นมันช่างน่ารังเกียจเหลือเกิน ฉันคิดว่านายก็แค่เล่นๆกับยายนั่น เหมือนแบบที่นายเคยทำอ่ะ แต่นายก็กลับคบกับยายนั่นนานขนาดนี้ ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่านายจะชอบยายนั่นจริงๆ จูโน่อะไรนั่นสวยกว่าฉันตรงไหนฮะ ที่ฉันไปก็เพราะว่าฉันอยากให้นายรู้ว่าการที่ไม่มีฉันแล้วนายจะรู้สึกยังไง แต่นายกลับ ห้ามชอบยายนั่น ฉันไม่ให้นายไปชอบยายนั่นนะ นายเป็นของฉัน ที่ผ่านมาเราก็มีความสุขมากนะ นายลืมทั้งหมดไปแล้วเหรอ
แต่ว่านะพีช อดีตของพวกเรา มันก็เป็นแค่อดีตไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ ฉันไม่อยากเปลี่ยนเป็นคนในอดีต มันผ่านไปไม่ได้
หิมะหยุดแล้ว ไม่รู้เฟยเซียงตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ตั้งสติได้แล้ว เอกสารพร้อมหรือยัง วันนี้เป็นวันเปิดรับสมัครงานนะจ๊ะ Let's go
ยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอ
แต่งตัวหน่อยสิ ต้องดูสุภาพและเป็นผู้ใหญ่
เออ
<laughs> ลูกเฟยเซียง
เออ
แกนี่มันโง่หรือเปล่า แต่ว่านะเลิกกันก็ดีแล้ว ไม่งั้นน่ะแกอาจจะไปทำร้ายคนอื่นต่อไปอีก
นี่เอ็งยังเป็นเพื่อนตูอยู่ไหมฟรา
ก็เพราะว่าฉันเป็นเพื่อนแกไง ถึงได้รู้ว่าแกน่ะมันไม่น่าเชื่อถือขนาดไหน
บักแอนิมอลมาช่วยฉันคิดก่อนสิว่าจะทำยังไงดีอะ
ช่วยคิดทำบ้าอะไรแล้ว รอฉันกลับจากฝึกงาน แล้วฉันก็จะไปจีบจูโน่ต่อ เพราะฉันน่ะมีความน่าเชื่อถือกว่าแก และฉันก็ไม่มีแฟนเก่าที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนด้วย
ไม่ต้องมาพูดติดตลกเลยนะไอ้คนเลวถ้าแกกลับมาเมื่อไหร่จะฆ่าแก
นะ <laughs> ตอนนี้ร้อนใจขึ้นมาแล้วสิ ก่อนหน้านี้มัวแต่ทำอะไรอยู่เล่า ถ้ามีปัญหาจริงๆ ก็รีบจัดการเรื่องนี้ให้มันจบก่อนที่ฉันจะกลับมาสิ ไม่งั้นฉันก็คงทำได้ง่ายนะ ไปจีบผู้หญิงตอนที่กำลังอกหักเนี่ย <laughs> พอถึงเวลานั้นก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน
ไอ้นายยามอตอยมาแย่งแฟนเพื่อนนะขอให้โดนฟ้าผ่าตายเลยคอยดู
แกนั่นแหละที่จะโดนฟ้าผ่า ฟ้าจ้องจะผ่าคนโง่แบบแกอยู่น่ะ ไม่รักษาเขาไว้ให้ดีๆ พอตอนนี้เขาบอกเลิกแล้ว ยังมีหน้าจะมาสู้กับฉันอีกอะ
ก็สวยเซ่มาเลยไอ้มังกรโคโมโดวันนี้จะเอาแกให้ตาย
เอาให้ตายอะไรล่ะ เรื่องต่อยตี เรื่องเตะบอล เรื่องเรียนก็ไม่เห็นจะสู้ฉันได้สักเรื่อง
แกกลับมาเลยมาดวลบอลกันจะเตะไอ้อุจจาระราดพื้นเลยคอยดู
<laughs> อะฉันต้องไปฝึกงานต่อแล้วล่ะ แล้วก็อย่าฝืนมากเกินไปล่ะ ฉันยังมีธุระต่อไม่คุยเพ้อเจ้อกับแกแล้ว
จะไม่ยอมให้แกได้หน้าหรอกนะ
งานเปิดการสมัครงาน
เฮ้ยคนเยอะจังเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
ใช่สิ
ฉันอยากจะไปเข้าห้องน้ำแกจะไปด้วยมะ
เราไม่ไปหรอก เราจะไปรอแกข้างถนนนะ
ไหนบอกว่ายายนั่นอยู่ที่นี่ไง
ก็คือเห็นแล้วก็เลยโทรหาเธอไง
อ๋อ อยู่นั่นหรือเปล่า
ในที่สุดก็เจอตัวแล้ว